เชียงใหม่สั่งเตือน ป้องกันโรค RSV ที่รุนแรงในเด็กและผู้สูงอายุ โรค RSV หรือ Respiratory Syncytial Virus เป็นโรคติดเชื้อทางเดินหายใจที่สามารถเกิดขึ้นในทุกกลุ่มอายุได้ แต่อาการจะรุนแรงมากขึ้นในเด็กเล็กและผู้สูงอายุมากกว่า หกสิบห้า ปี จึงต้องระวังและสังเกตอาการให้ดี เพื่อป้องกันการติดเชื้อและรักษาต่อเนื่อง แพทย์หญิงสวนีวิบูลสันติผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่หนึ่งเชียงใหม่กล่าวว่าอาการโรค RSV จะเริ่มด้วยอาการเล็กน้อยเช่นมีไข้ไอมีน้ำมูกเจ็บคอแต่อาจเป็นเหตุให้เกิดอาการรุนแรงในกลุ่มเด็กเล็กและผู้สูงอายุซึ่งอาจมีอาการหายใจหอบเหนื่อยอกบุ๋มฟังเสียงปอดผิดปกติหรือมีเสียงหายใจหวีดซึมลงและรับประทานอาหารได้น้อย แต่นี่เป็นส่วนที่มากคนลืมไปการป้องกันและรักษาโรค RSV จึงต้องเน้นย้ำการสังเกตอาการบุตรหลานอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปี ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายที่มีความเสี่ยงสูงในการติดเชื้อและเกิดอาการรุนแรง ปิดล้างเลี่ยงหยุดสังเกตเป็นหลักการที่สำคัญในการป้องกันโรค RSV ปิด ปิดปากจมูกด้วยผ้าหรือกระดาษทิชชู่เมื่อไอหรือจามและสวมหน้ากากอนามัยหากป่วยเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อ ล้าง ล้างมือด้วยน้ำสะอาดและสบู่บ่อยๆ โดยเฉพาะหลังสัมผัสสิ่งของที่อาจมีเชื้อเช่นกลอนประตูลูกบิดราวบันไดหรือราวบนรถโดยสารล้างมือหลังจากสัมผัสสิ่งของที่มีความเสี่ยง เลี่ยง หลีกเลี่ยงการใช้มือสัมผัสบริเวณหน้าตาจมูกปากทำความสะอาดบ้านและสิ่งของของเล่นที่สัมผัสเป็นประจำ หยุด เมื่อป่วยควรหยุดเรียนหยุดงานเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อ สังเกต หากมีอาการหายใจมีเสียงหวีดหอบเหนื่อยง่ายควรรีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยและรักษาต่อไป และนี่เป็นสิ่งที่คุณควรรู้ การรักษาโรค RSV จะเป็นการรักษาตามอาการ แต่ปัจจุบันยังไม่มีวัคซีนป้องกันโรคนี้ จึงต้องระวังและสังเกตอาการให้ดี เพื่อป้องกันการติดเชื้อและรักษาต่อเนื่อง คุณคิดอย่างไรกับวิธีการป้องกันโรค RSV นี้ คุณมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ มาถามและแบ่งปันความคิดเห็นกันได้ที่นี่